คืนนั้น ลมพัดแรงจนต้นไม้ใหญ่ในป่าหลังหมู่บ้าน โยกเยกน่ากลัว ฉันนั่งอยู่หน้าเตาผิงในบ้านไม้เก่า อากาศหนาวจับใจ เหมือนมีใครแอบเปิดประตูทิ้งไว้ ทั้งที่จริงๆ แล้วปิดสนิททุกบาน ย่าของฉันเงยหน้าจากงานเย็บผ้า ดวงตาเหี่ยวย่นมองมาที่ฉันอย่างครุ่นคิด รู้ไหม เรื่องเปลเด็กในคบไม้ ฉันส่ายหน้า ย่าถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องที่ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อน นานมาแล้ว มีหญิงสาวคนหนึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้ เธอคลอดลูกยากลำบากแสนสาหัส หลังจากคลอด ลูกก็อ่อนแอ ป่วยกระเสาะกระแสตลอดเวลา หมอที่ไหนก็รักษาไม่หาย ย่าหยุดเล็กน้อย เอื้อมมือมาจับมือฉัน วันหนึ่ง มีคนแก่ในหมู่บ้าน บอกว่าต้องเอาเปลไปแขวนไว้ในคบไม้ใหญ่ กลางป่าลึก เพื่อให้เจ้าป่าช่วยคุ้มครอง ฉันขนลุกซู่ หญิงสาวคนนั้นทำตามคำแนะนำจริง ๆ เหรอ ทำสิ ด้วยความรักที่มีต่อลูก เธออุ้มลูกน้อยไปที่ต้นไม้ใหญ่ กลางป่าลึก แขวนเปลไว้ในคบไม้ แล้วภาวนาขอให้เจ้าป่าช่วย แต่หลังจากนั้นไม่นานเด็กก็หายไป เสียงย่าแผ่วเบาลง ฉันกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก เรื่องราวมันน่ากลัวเกินกว่าที่ฉันเคยจินตนาการ ชาวบ้านออกตามหาทั่วป่า แต่ก็ไม่พบร่องรอยของเด็กคนนั้นเลย มีแต่เปลที่ยังแขวนอยู่ในคบไม้ โยกเยกไปมาตามแรงลม เหมือนมีใครกำลังกล่อมเด็กอยู่ ย่าเงียบไปนาน ฉันรออย่างใจจดใจจ่อ หลังจากนั้นก็มีคนได้ยินเสียงเด็กร้องไห้แว่วมาจากป่าลึก ในคืนเดือนมืด บางคนบอกว่าเห็นเงาตะคุ่มคุ่มบริเวณต้นไม้ใหญ่ เหมือนมีใครกำลังอุ้มเด็กน้อยโยกไปมา ฉันกำมือย่าแน่น แล้วแล้วเรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับเราคะ ย่ายิ้มเศร้า ก็ไม่มีอะไร แค่ว่าต้นไม้ใหญ่ต้นนั้น มันอยู่ในป่าหลังบ้านเรานี่แหละ ฉันแทบหยุดหายใจ คืนนั้นเอง ฉันนอนไม่หลับ เสียงลมพัดแรงจนบ้านสั่น ฉันพยายามข่มตาหลับ แต่แล้วก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงแผ่วเบาเหมือนเสียงเด็กร้องไห้ แว่วมาจากทิศทางป่าหลังบ้าน ฉันลุกขึ้นจากเตียง เดินไปที่หน้าต่าง แอบมองออกไปในความมืด เสียงเด็กร้องยังคงดังต่อเนื่อง ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แล้วฉันก็เห็น เงาตะคุ่มคุ่มบริเวณต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ลึกเข้าไปในป่า เงาที่กำลังโยกไปมาเหมือนกำลังกล่อมเด็กน้อย ฉันรีบดึงผ้าม่านปิดหน้าต่าง กระโดดขึ้นเตียงแล้วคลุมโปง หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมานอกอก ฉันพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นแค่ความฝัน เป็นแค่เรื่องเล่า แต่เสียงเด็กร้องไห้ยังคงดังแว่วมา จนกระทั่งเช้า ตั้งแต่นั้นมาฉันก็ไม่กล้าเดินเข้าไปในป่าหลังบ้านอีกเลย และทุกครั้งที่ลมพัดแรง ฉันก็อดไม่ได้ที่จะเงี่ยหูฟัง เผื่อจะได้ยินเสียง เสียงของเปลเด็กในคบไม้